แล้วก็ เฮียเจครับแม่สอด หนึ่งพัน บาทเฮียเต้แม่สอดห้าร้อยบาทเฮียมดดงมะนาว หนึ่งพันสามร้อย บาทครับแมนน้ำแข็งซิ่งครับน้ำแข็งฟรีสองวันฝ่ายจัดการแข่งขันก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เกมเริ่มนะครับ แต่มุม วาย แอนด์ บี ครับณัฐวุฒิอาสานิกร ณัฐวุฒิปัดไปหน้าประตูแม่สามประตู อาโนคงสมัครรับไปได้ครับ เบอร์เก้าจันศรีให้สมกิจสามัญเขตกร ทะลุออกขวาไปวิทยวัฒน์ สุนทรบุตรวิทยวัฒน์ คืนมาให้กับสมกิจ สมกิจสามัญเขตกร เป็นสั้นมาให้คมสัน กาญจนจันทร์แม่ตรงนี้ รับไม่ทันครับ วาย แอนด์ บี ตั้งเกมกลับย้ายมาให้กับอดิศักดิ์วันดี อดิศักดิ์เข้ากลางมา อดิศักดิ์มา ณัฐพงษ์สร้อยทองคูณณัฐพงษ์คือหลังมา สักไก่แล้วแม่ลูกนี้ สามทันไหมลูกนี้ ปึ๊บโอ้โหประตู สกัดทิ้งออกมาได้ครับ กลางมา โอ้โห ผู้สินปีชาเกียรติจริบุญเป่าให้ทางฝั่งทีม จัมแมคโครครับได้เล่นลูกนี้ เร็วมาคมสัน คมสันแล้วเข้าซ้าย ณัฐวุฒิเบียดมา จิ้มมาประสิทธิ์ปั้นแปะโอ้โห เกี่ยวไปได้ขึ้นนำอีกครั้งนึงครับ วิทยวัฒน์สุนทรบุตร
ยิงคนเดียวสองลูกแล้วนะครับ ของจัมแม็กโค ลุ้นดาวซันโว
หมายเลขเจ็ดลงไปแทนครับณัฐพงษ์โพธิน อดีตโค้ชครับของกำแพงเพชรสิบกว่าปีก่อนโน้นนะครับ เล่นทั้งกีฬาแห่งชาติด้วย โอ้ประตูรับได้ครับอานนท์คงสมัคร อานนท์คงสมัครเตะเปิดไกลมา วิทยวัฒน์สุนทรบุตร พีรพลจันดีเข้า ขวาครับ
เข้าแรงไม่ได้
ประสิทธิ์ปั้นแปลกครับจะเป็นคนเปิดลูกนี้ขึ้นไป สงกิจจะเล่นเองครับลูกนี้ ลูกโสด สงกิจ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
มาด้านกลางประสิทธิ์ลงยิงไปติดบล็อกพิรพลจันดีออกมาครับ
บุหรี่ตอนนี้ของ
เปลี่ยนนะผู้ช่วยศาสตราจารย์จักรพันธ์หมอจ้อยลงไปครับ
น่าจะเป็นสัปดาห์หน้าครับเดี๋ยวถ้าแมนมีบุหรี่เดี๋ยวแมนแวะเข้าไปหาครับสัปดาห์
ประสิทธิ์ปั้นแปลกโอ้โห
ประมาณ ใช่ก็คือวันประมาณอังคารพุธพฤหัสประมาณเนี้ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวแมนดูให้ครับ ครับครับครับ
เด็ดพุ่มครับจับไมโครสงกิจมาวิทยวัฒน์แวะคืนมาสงกิจสงกิจพาบอลหนีริมเส้นมา จ่ายเข้ากลางโดด อดิศักดิ์วุฒิชัยล็อกหนี สายมา อดิศักดิ์ไหลต่อไป ณัฐพงษ์สร้อยทองคูณแหมนี่ณัฐพงษ์พาบอลเลาะหนีมาให้อดิศักดิ์วันดี อดิศักดิ์ขวามา ให้กับพิสิทธิ์อินจันทร์ ไหลให้ไม่ไม่ผ่าน อานนท์บัวโพธิ คู่ที่สองเตรียมตัวนะครับลำมะโกพบอำนาจการพิมพ์ อย่างสองหนึ่งอยู่ครับ จัมแมคโคร นำอยู่ครับเสื้อเอี้ยมสีเทาสีแดง วาย แอนด์ บี คอฟฟี่ช็อป เบอร์ไหน เบอร์ไหน วิทยวัฒน์สุนทรบุตรเข้ากลางมาให้สงกิจ สงกิจล็อกซ้าย โอ้โห วุฒิชัยพาบอลหนีมา หนึ่งณัฐพงศ์ เปิดไกลออกมา ไม่ผ่านอานนท์บัวโพธมาให้ณัฐพงศ์โพธินเคาะคืนมาประสิทธิ์เบิ้ลมาให้กับวิทยวัฒน์สุนทรบุตร วิทยวัฒน์โอ้โห ติมมาให้ กับ ณัฐพงศ์สร้อยทองพูนออกซ้ายณัฐพงศ์ติดณัฐพงศ์ล็อกหนีไว้ทียิงไกลแม่ติดบล็อกประสิทธิ์ปันแปลกณัฐพงศ์ขึ้นมง เกี่ยวพลิกสวยครับยิงติดประสิทธิ์ปันแปลกออกเส้นหลังครับ เปลี่ยนตัว ยี่สิบเอ็ดชื่ออะไรครับเนี่ย อานนท์ แต่บอลหลุดออกไปครับแต่มุมของ วาย แอนด์ บี ครับ รอบนี้น็อกเอาท์ครับใครชนะเข้ารอบแปดทีมแพ้ตกรอบครับ ณัฐพงษ์สร้อยทองพูนเปิดมาติดณัฐพงษ์โพธินตักมา ยี่สิบโมงมา เบียด ผู้ช่วยศาสตราจารย์จักรพันธ์วาจ้อยเข้าด้านหลังฟาวครับ อานนท์บัวโพธิ์ครับจะเป็นคนเปิดนี้ขึ้นไป อานนท์เปิดอดิศักดิ์วันดีโมเคียวไป บอลทุ่มของทางฝั่งทีม จัมแมคโครครับ คู่ต่อไปเรามาโกรพบอำนาจการพิมพ์ รอบสิบหกทีมนี่คู่แรกครับ สีเทานำอยู่ครับสองต่อหนึ่งครับจัมแมคโครสีแดง วาย แอนด์ บี
เด็กเก็บบอลข้างสนามไปไหนครับ อย่านั่งมัวแต่นั่งคุยกันนะครับ ข้างๆสนามอีกหนึ่งคนนะครับไม่มีมีแต่ข้างหลัง
นนท์บล็อกได้ครับอานนท์บัวโพธิ์คือหลังมาพระสิทธิ์ปันแปดเปิดมาให้ทรงกิจ ทรงกิจ ขอเข้ากลางมาให้กับณัฐพงษ์โพธิไหลต่อขวาไป หมายเลขยี่สิบ ล็อก สายไฟเข้ามาให้ณัฐพงษ์โพธิน ณัฐพงษ์ทะลุออกซ้ายมาให้ประสิทธิ์ปันแปด ประสิทธิ์เปิดริมเส้นมาทรงกิจทรงกิจเคาะมา ไปได้ไหมลูกนี้ ล็อกมาทั้งแค่ก็ติดณัฐวุฒิอาสาธิกรออกเอาทุ่มครับ ในทุ่มครับจำแมคโครโดยครูทรงจิตสามัญเขตกร
กล้องกล้องบอลอยู่ที่นั่นสองลูกเลยโยนให้เขามั่งสิ
ทุ่มครับประสิทธิ์ปันแปลกทุ่มไกลไว้ณัฐวุฒิสกัดเคี้ยวออกมา แต่ทุ่มอีกครั้งหนึ่ง ประสิทธิ์ปันแปลกทุ่มไกลไว้ที่ว่างให้กับสมจิต สมจิตโยกเข้ากลาง เกี่ยวอะไรกับที่ใช้จอดสันเทีย ณัฐพงษ์โพธิน ดักไว้ได้เคาะมาเอาแต่ดอดวางขาณัฐวุฒิ ณัฐวุฒิออกข้างมาให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์จักรพันธ์หวาจอยเล่นสั้นมา โอ้ให้น้ำเบิ้ลน้ำหนักดีมากครับจังหวะนี้ ไปแล้วครับณัฐวุฒิอาสาธิกร ยอดมาโอ้โหแพ้ลูกเป็นไซส์โป้งมากเลยครับตรงนี้ ณัฐพงษ์สร้อยทองคูณ
เปลี่ยนตัวบอกกรรมการเลยนะครับถ้าจะเปลี่ยนตัว
หมายเลขเก้าลงไปครับ ออกมาให้นิติชัยจอดสันเทีย นิติชัย เปิดโอ้โหทันไหม ณัฐพงษ์สร้อยทองคูณ ยังสองหนึ่งเท่าเดิมครับสีเทา ยังยังนำอยู่ พงโพธิน ณัฐพงษ์ออกซ้ายมา ประสิทธิ์ปั้นแปลกยกมา ผู้รักษาประตูของ วาย บี ยศพรทรงไทย จับผมไม่ได้ จะเพิ่งเสร็จ โดนตรงไหนโดนตรงไหนก็ปิ๊ดปิ๊ด โอ้โหเข้าครับ สกอร์ยังเท่าเดิมครับเวลาก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ
คู่ต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับลำมะโก กับอำนาจการพิมพ์กระทัน มาแล้ว แต่งตัวเลยนะครับ
พงล็อกหนีมา คือหลังมาให้อานนท์บัวโพด อานนท์เจอณัฐวุฒิเบียดไปครับ เปิดออกไปครับตรงนี้ให้เป็นลูก บอลทุ่มของทางฝั่ง วาย บี ครับ พรประสิทธิ์บุญภักดีทุ่มขึ้นมา ให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์จักรพันธ์หวาจ้อย ออกขวามา ให้พิสิทธิ์อินจันทร์พิสิทธิ์ลองยิงไกลโอ้โห มงออกเส้นหลังมาหรือเปลี่ยนทางไม่ตรงกรอบครับ ในมุมของทางฝั่งทีม วาย บี ครับณัฐวุฒิอาสาริกร โอ้โหนี่ บอลพิสิทธิ์ บอลประสิทธิ์ เอาบอลประสิทธิ์บุญภักดีคืนหลังมาให้นิติชัยจอดสันเทีย เปลี่ยนมาทางขวาให้กับผู้ช่วยศาสตราจารย์จักรพันธ์หวาจ้อย เล่นสั้นไป ให้กับณัฐพงษ์สร้อยทองคูณออกขวา ณัฐพงษ์ ยกเข้ากลางโอ้โหเบสิก นิติชัยยิงไม่ติด หมายสี่ลงไปครับ จอห์นศักดิ์ ต่อยังเท่าเดิมช่วงท้ายเกมใกล้เข้ามา จับแมคโครยังนำอยู่เสื้อสีเทาเย็บสีเทา จะทันไหมไม่ทัน แต่ไม่อยู่จังหวะหลักไม่ถนัดครับ เกิดศาสตราจารย์จักรชัยมาให้ความสิทธิ์บุญภักดี เปิดไปครับตรงนี้ยังเกี่ยวคืนมาได้ครับไหลคืนหลังมา ให้อาจารย์จักรพันธ์หวานจ้อยมาที่ฤทธิชัยจอดสันเทีย ฤทธิชัย ใช้ขวามา ณัฐพงศ์ก็ต้องโอ้โหณัฐพงศ์เข้าไม่ทันครับโต้กลับมา ครับและผู้ตัดสินวิชาเกียรติเจริญคุณปอนวินโบราณการแข่งขันผลปรากฏว่า จับไม่โค้งก็เอาชนะไปได้สองประตูหนึ่งจากหมายเลข ยี่สิบสองประตูครับ วิทยวัฒน์สุนทรบุตรแล้วก็ ทางฝั่งนี้ วาย เอ็น บี พอดีผมไม่ทันมองขออภัยด้วยนะครับ
ก็ขอขอบคุณทีม วาย แอนด์ บี Coffee Shop มากนะครับ ที่ส่งทีมเข้ามาร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ขอขอบคุณอย่างสูง ขอขอบคุณอาจารย์แบ็คด้วยนะครับ ไม่รู้ว่ามาหรือเปล่า ทำมายกมือ สายไฟให้ผมเห็นหน่อย
ไฟฉายยี่ห้ออะไรฉายกลางวัน
<laughs>